อ่าสวัสดีครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มาพ้อกับ ลุงวีเจ้าเก่านะครับมือลับมีดกรีดยางนะครับผม ลุงวีมื้อนี้เฮาลับมีดหยังครับลุงวี
มีแมคโครครับ
แมคโครนี่เป็นมีดเนาะบ่เป็นรถเนาะลุงวีเนาะ
ครับ
<laughs> การอ่าลับมีดแม็คโครกับมีดกรีดยางธรรมดาต่างกันยังไงเนาะลุงวี
<laughs> มัน แมคโครมันต้องเน้น ด้านไหนตลอดเป็นมีดที่รับยาก
เป็นมีดที่ลับยากกว่ามีดทั่วไปแม่นบ่
คะแนนพื้นที่มันน้อย
เพราะพื้นที่หน่อยเนาะ ถ้าลับมีดมีดแมคโครนี่เขาเขาใส่กรีดยางยางอย่างน้องวีหรือกรีดได้ทุกอย่าง
กรีดได้ทุกอย่าง อย่างน้อยอย่างใหญ่กรีดได้เบิด
อ่า ที่นี่ข้อดีของมันคืออย่างต่างจากมีดทั่วไปอย่างไหน
ข้อดีของมันคือว่าถ้าถ้ากรีดเป็นแล้วมันง่าย
อ๋อมันกรีดง่ายกว่าบ่
กรีดง่ายกว่ามีดธรรมดา
การลับง่ายกว่าบ่
รับก็ง่ายกว่าพื้นที่มันน้อย
ประหยัดประหยัดไอ
ประหยัดเวลาไปไล่
ประหยัดหิน อ๋อ ก็คือการอยู่บอกกับไอเวลาลับมีดมีดแมคโครกับมีดกรีดยางทั่วไปนะ
รับคือกันแต่ว่าส่วนนี้มันพื้นที่มันน้อยมันมันระวังมือได้แค่นั้น
บ่การการใส่หินกับใส่คือกัน
แมนได้
คือลงลงหินหยาบ
แมน
ลงหินหยาบก่อนแม่นบ่
แมนลงหินยาบก่อนแล้วก็หินกลาง ไปแล้ว <laughs> ตัวนี้ไหวเด้
เบิ่งแล้วไอ้มีดแมคโครนี่น่าจะใช้เวลาหน่อยกว่าเนาะ
บ่นาน แมน
ครับผม
พื้นที่มันน้อย
ตัวนี้บ่ต้องแต่งข้างนอกเลยบ่ลุงวี
แตงยังบ่ฮอดเทียต้องเฮ็ดให้มันบางแลนล่องให้มันเดือยมันไตให้มันบางก่อน
อ๋อ ครับ ตัวนี้คือกันเนาะฝนเสยขึ้นคือกันเนาะ
แมน
เสยเสยออกจากเดือยไว้แม่นบ่ครับ
แมน
นะครับเป็นการเสยเสยขึ้นอย่างเดียวครับอย่าอย่าเสยเข้ามาทางเดือยแม่นบ่
แมน
มันจะให้เดือยมันขาดเขาเสยเข้ามาอ่าปัดออกปัดออกทางข้าง
ปัดออก ถ้าแทงเข้าแล้วเดือยมันหาย
ครับ อ่า
ไกลแล้ว
อ่าข้างนอกกันบ่ครับลุงวีบัดนี้
ข้างนอกมาเนี่ย
ฝนเบิดเบิดใบคือกัน
แมน
อ่ารับเบิดใบคือกันครับตัวนี้ รับเพื่อให้มันบางบ่ครับลุงวี
เพื่อให้มันบางมันที่ได้คมนาน
ถ้ามันบางน่ะมันคมนานแล้วก็เวลารับรอบนานรับง่ายบ่
แมน แมน
อ๋อ
ต้องเห็ดให้มันบางเบิดเล่มไว้ ลงกระดาษทรายแล้วก็กิ๊บ
แมคโครนี่พื้นที่ในการรับมันหน่อยเนาะ
บางทีการรับมันน้อยมือเดียวมันก็คม
ครับ มันสิเร็วย้อนว่าเราบ่ต้องรับเยอะหลายคือตัวมีดอย่างอื่น
มือเดียวมันก็คม
ครับ ถ้าคนกรีดไอ้ คนหัดกรีดยางใหม่ๆนี่เขาส่วนมากเขาสิใช้มีดมีดแม็คโครเลยบ่ครับลุงวีหรือ
บ่มีธรรมดา
อ๋อแสดงว่าแม็คโครนี่มันสิมันสิกรีดยากกว่า
มัน กินยากกว่ามันได้กินต้น
อ๋อ
ถ้าคนเป็นแล้วมันง่ายมันเบา
ครับ แต่ว่ากรีดได้ทั้งยางน้อยทั้งยางน้อยยางใหญ่เนาะ
ได้แมน
อ๋อได้เบิดเลยครับ กรีดมีดแมคโครต้องใช้ฝีมือแน่นะครับต้องกรีด มีดธรรมดาให้เป็นก่อนครับ ถ้ากรีดเป็นแล้วก็ค่อยมาใส่ มาใส่แมคโครมันมันสิดีกว่าจั่งใดก่อนครับลุงวี
มันมันกินง่ายกว่ากัน
กรีดง่ายกว่ากันถ้าถ้าผู้ถ้าเราผู้กรีดเป็นแล้วเนาะ
เออแมน แมน
อ่าแล้วก็เวลาเรารับนี่ก็รับง่ายกว่ากันใช้เวลาน้อยกว่ากัน ครับไปมันหน่อย พื้นที่ในการรับมันหน่อยครับผม
แต่อันตราย เนี่ยว่า ก็ต้องฟาวเดี๋ยวบาดมือ
ตัวนี้อันตรายแม่นบ่ตัวนี้
แมนตัวนี้รับอันตราย
ครับ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับผม ทางในอีกนิดนึงบ่ครับ
ต้อง เอานอกเอาในใส่กันไปเรื่อย
ครับ
มีดใหม่
เป็นไงแน่ครับเริ่มเริ่มแน่แล้วบ่
เริ่มแล้วไกลแล้ว
เริ่ม เริ่มแล้วเนาะเริ่มคมแน่แล้วครับ
บางแล้วก็ลงหินกลางหินตมก็จบ
ครับ
เริ่มติดแล้ว
เริ่มติดแล้วครับผม อ่า ต่อไปลุงวีก็จะเปลี่ยนเป็นหินกลางบ่ครับบัดนี้
แมน
ครับ หินกลางนี่เก็บรายละเอียดนะครับให้ละเอียดขึ้น ลุงวีปกติไอ้ผมเห็นเขาฝนไอ้หินน่ะคือบ่ค่อยมีดามลุงวีดัดแปลงเอาบ่ครับนะ
<laughs> เฮ็ดใส่เอา <laughs> พอดีคือว่ามันมันรับไปได้จนหินมันเบิดบ่ต้องเอาทิ่ม
ข้อข้อดีของมันคือแนวใดนอ เออนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับสำหรับผู้ใดสนใจคือเอาไปประยุกต์ใส่ครับคือ เอาท่อ พี วี ซี บ่ลุงวี
ท่อ ที วี ซี มาเฮ็ดใส่
เออท่อ พี วี ซี มาเฮ็ดเป็นดามดามไอ้ของหินนะครับ
วันนี้
ลุงลุงวีว่ามันสิสามารถใส่ได้ใส่ได้เบิดก้อนเลยแต่ถ้าบ่มีดามซ้ำหนึ่งเขาก็ทิ่มมันบ่ลุงวี
แม่นจับจับบ่ได้แล้วก็เอาทิ่ม
เออมันมีมันจับ แต่ว่าตัวนี้คือใส่ได้จนเบิดก้อนเลยมันมีดาม
ใส่ได้เบิดก่อนเลยมีดำ
อ่าเป็นเป็นการประยุกต์ใส่ครับผม
มีลายอัน อันน้อยก็ใส่ดี
แน่ ด้านครับผมเฮ็ดลุงวีเราเฮ็ดไว้เบิดทุกอันเลย
น้อยก็ใส่ดี
ครับ อ่า
มีไทยแล้วอย่างครั้งนี้
อืม แมคโครนี่ลุงวีก็ใส่กระดาษทรายคือกันบ่สูตรกระดาษทรายคือกันบ่
ใส่ใส่กระดาษทราย
อ๋อหลังจากลงลงหินกลางแล้วพุ่นแล้วเนาะ
ให้ให้มันบางกัน
ครับให้มันบางก่อนค่อยลงลงกระดาษทรายต่อ ถ้าแต่งแล้วแล้วฝนรอบหน้าก็สิบ่โดนมั้งครับรับรอบหน้าเนาะ
บ่โดนง่าย
อ่า
เอากระดาษทรายเลนเอายี่สิบรอบก็
เออ
คิดต่อได้
ตัวนี้แห้งร่องหน่อยๆนึงหนาบ่ใหญ่ซ้ำครับ
แม่น จบก่อน
อ่าต่อไป
การทรายหยาบ
กระดาษทรายหยาบแล้วครับทีนี้หินกลางเบิดหน้าที่แล้วครับบัดนี้ต่อไปจะเป็นการใส่กระดาษทรายเข้ามาซอยในการลับคม ให้มันคมเร็วขึ้นเนาะลุงวีเนาะ
ครับผม
อ่ากระดาษทรายเพื่อให้มันคมเร็วขึ้น
แป๊บเดียว ว่าว่าใส่มันแวบขึ้นมา
อ่า อ่าแม็คโครมันสิลับง่ายกว่า ก็มีดอย่างอื่นนะครับผม พื้นที่ในการลับมันหน่อยนะครับ ลับเร็วกว่าใช้เวลาเร็วกว่าเนาะ
แมน ถ้าคุณรับก็เป็นอันตราย มันที่หลุดหลุดลงกับบาดมือ
อ๋อ ตัวไหนหลุดลุงวีหลุดหลุดจาก
หินหินนะหินอย่าให้มันหลุดออกจากมีด
อ๋อถ้าหลุดแล้วมันสิบาดมือได้แม่นบ่
แมน
อ๋อแสดงว่าอันตรายกว่าตัวนั้นตัวนี้นะ
อันตรายตัวเนี้ยพื้นที่มันน้อย
ครับ
แต่รับใหม่ๆหลุดประจำ สะเลยนะ
<laughs> เลือดซะประจำบ่
ครับจะเกลียด
<laughs> ก็สิรับเป็นนะลุงวีเนาะใช้เวลาพอสมควรครับ
แมน
ใช้เวลาประสบการณ์ ตัวใดมันดีก็เก็บไว้ตัวใดมันบ่ได้ก็เอาออกเนาะลุงวีเนาะ
แมน
จนเพื่อสิลงโต
อืม
ครับตัวนี้ก็เป็น เป็นความรู้นะครับสำหรับผู้
เนี่ย ตอนนี้อย่าให้มันหลุดหลุดตรงที่บาดมือ
อ่า ครับผู้พึ่งพึ่งหัดหัดรับนะครับผมก็
อืม
สามารถติดตามได้นะครับลุงวีเพิ่นรับมาแล้วมากกว่าสี่ปีครับผมสำหรับมีดกรีดยาง เริ่มคมแล้วน้องวีเนาะ
โอ้
ความคมได้แล้วครับ
ติดละติดละ
อ่าเทียบแล้วแต่ว่าความคมใส่ได้แล้ว
เดี๋ยวลง
เหลือลงรายละเอียดนิดนึงเพื่อให้มันเนียนขึ้นนะครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบ ติดไหว
ครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็น กระดาษทรายพันเนาะบัดเนาะ
ดัดสายพันธุ์
กระดาษทราย พันนะครับตัวนี้เก็บรายละเอียดเป็นกระดาษทรายที่ละเอียดกว่า
เบอร์พัน
เมื่อกี้หันนี้แปดแปดร้อยเบอร์แปดร้อย อันนี้เป็นเบอร์พันครับผม
เดี๋ยวเดียวก็เสร็จ สั่งแต่มันดิ้งนะเห็ดใหม่ๆนะมันบอกอยู่เฮีย
ครับ เบิ่งเวลาละเร็วเร็วกว่าหันนี่หลายครับผม
เร็วกว่ามีธรรมดาหลาย
อ่า ประหยัดเวลาในการรับครับผมสำหรับผู้ที่กรีดมีดธรรมดาฝีมือแล้วอยากมาลองแม็กโคกับ ก็ลองได้นะครับ
จริง ไว
ครับ เรื่องละ ประหยัดเวลาในการรับ <laughs> สองคือน้ำหนักมันดีกว่าแม่นบ่
แมน
น้ำหนักมันเหมาะมือมันหนักมือดีสามารถ ถ้าเป็นแล้วคือกรีดง่าย ครับผม
ใกล้ละใกล้แล้ว ขอเวลาห้านาที
ให้การรับกับสลับนอกในนอกในตลอดนะน้องวีเนาะ
แมน
อ่าครับ
เออบางที่สุด
อ่าบ่ว่าสิเป็นหิน หยาบหินละเอียดกระดาษทรายครับก็คือสลับ นอกในนอกในแล้วก็ร่องเนาะ
แมน
ครับ เพื่อให้มันเสมอกันนะครับผม
รับเดือยไม่มีหาย
อ่าเพื่อให้เดือยมันเพื่อให้เดือยมันไม่หาย ให้เดือยสวยครับผม
ไปได้ละฮือลูกพี่ไปได้ละฮือ
จริงๆคมมันก็สามารถได้แล้วนะครับคมแล้วแต่ว่าเพียงแต่เราเพิ่มความละเอียดนะครับ
บอกมันใจอย่างตัวนี้มันเท่าเกิน <laughs>
<laughs>
ถ้าปกติถ้าอย่างมีฮาร์กนี่มันเรียบร้อยแล้ว
ยางหยังก่อนครับ
อย่างต้นนี้สองเดือนแล้ว
อ๋อ
ไม้ไม้มันไม้มันเริ่มตายแล้ว
ไม่มัน มันเริ่มแห้งอะเนาะ
ไม้แห้ง
ครับ
โอ้
โอ้คมคมครับ
ไปได้ละฮือ ลูกพี่ไปได้เนาะ <laughs> แต่
ปอนมือเขาไก่ไว้เลย เลือดซึมเลย
แต่ว่าได้
<laughs>
ระวัง
ระวัง
ลูกพี่ไปได้เนาะ
ผ่านเนาะลุงวีเนาะ
อ่าน
โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้
<laughs>
ก็ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการลับมีด เอ่อแม็คโคเนาะมีดกรีดยางแม็คโคขอบคุณลุงวีนะครับที่ให้ความรู้มื้อนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับครับผม
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ